เข็มไม้ขึ้นปกติแล้วครับ อืม เอใส่วัดรอบเพี้ยน มันสูงกว่าปกติ จริงตัวนี้มันจะเหลือประมาณมันต้องต่ำกว่านี้ใส่ผิดมันใส่เข็มไม้ผิด ไอ้สูงไปหน่อย ไอ้นี่ก็ใส่สูงไป จริงต้องลงมาถึงพื้นเลย มันไม่จะลงใส่เบี้ยว <laughs> วอร์มเครื่องยนต์นิ่งกริบเลย นี่นิ่งครับ หนึ่ง หนึ่งสี่ สามสองสองสามก็ได้หนึ่งสี่สองสามหนึ่งสี่สองสาม เออ หนึ่งกับสี่อ่ะสองกับสาม เป่าน้ำครับ น้ำไม่รั่วข้างหลังก็ได้ น้ำขาดหรือเปล่า โอ้น้ำไม่หายแต่สภาพดูไม่ได้เลยมีแต่โคลน กับรั่วท่อหลังนี่ครับ คันนี้แคทตันนะครับ ไอ้ แคทถ้อยเสียมตันดีนะ อันนี้แคทตันครับแคทแคทมันอะตันต้องถอดมาล้างมาเคาะไม่ได้ถอด เดี๋ยวดูอาการแคทตันนะ การ แคทตันรุ่นนี้มันจะขับได้ปกติครับ เร่งก็เร่งได้ปกติ แต่เวลาเร่งถึงแปดสิบแล้วมันจะ มันจะอืดช้ามาก แล้วไม่ไปเลย เนี่ยมันอย่างเงี้ยครับมันจะอืด มันจะอืดนะดูคันเร่งนี่นะ เร่งประมาณเนี่ยมันก็มันก็ไปได้ปกติครับ แต่เวลาเร่งขึ้นสูงมันจะช้าเนี่ยช้าอย่างเงี้ยครับช้ามาก เนี่ยเห็นไหมมันช้าแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ปื๊ดเลย เห็นไหมเสียงแบบวู้ เสียงมันจะก้องที่แคทนะวู้ถ้อยเสียนะครับ อาการแคทตันแบบเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมอืดแล้ว เออเข็มไม้ลงมาละโอ้เมื่อเช้าขึ้นสูง เข็มวัดวัดรอบลงมาละ นะ เห็นไหมการแคทตันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาประมาณ สามพัน รอบแล้วเร่งนะ มันจะขึ้นไม่ขึ้นเลย เห็นไหมมันจะมันจะขึ้นช้าครับ มันตัน แต่วิ่งได้ปกตินะแต่เกินร้อยกว่าจะจะจะมีปัญหา อันนี้ตันไม่เยอะตันน้อย นะดูดูวัดรอบมันเนี่ย การแคทตันนะ ลักษณะอย่างนี้แหละสังเกตง่ายไฟเลี้ยวสว่าง ทามาร์ก วาง โอเค เครื่องอุณหภูมิเริ่มขยับแล้ว เครื่องนิ่งครับ ถอดมาล้างถอดตรงนี้ถ้อยเสียออก ว่าจะล้างหลายรอบแล้วว่าจะว่าจะ ไม่ได้ทำสักที แบตน่าจะเริ่มเสื่อมไฟไม่พอ ขั้วสกปรกก็ไม่แน่ใจ ท่อ power อันเดียว เครื่องติดอยู่นะครับ เครื่องวิ่ง โอ้ไอ้ซิ่งนะเด็กซิ่ง เครื่องยนต์ เครื่องครับเดินเรียบนิ่งมากอะแทบจะไม่รู้เลย ถ้ามันสมบูรณ์นะจะนิ่งกริบเลยดูเลย ว้าว CHEVROLETOPTRA ครับ ท่อ พวงมาลัย power รุ่นเดียวอันเดียวในประเทศไทย ไม่ไม่ไม่ทำมันรูปหัวใจไปเลยวะ โอ้